ลงทุนครั้งเดียวสบายทั้งชาตินะครับ คลิปนี้ผมจะพูดถึงธุรกิจอะไรนะครับ ที่เราลงทุนครั้งเดียวแต่ว่าสบายได้ทั้งชาตินะ ก็คือธุรกิจสัมปทานโรงไฟฟ้านั่นเองนะครับ สัมปทานโรงไฟฟ้าเนี่ยเป็นธุรกิจที่มีความมั่นคงระยะยาวนะครับ รัฐบาลให้สิทธิ์นะครับในการถือสัมปทานพัฒนาโครงการเนี่ย30 ปี 60 ปี 90 ปีนะครับ ตามเกณฑ์ของประเทศนะครับ อย่างที่เราลงทุนในลาวนี่ก็คือ 30 ปีนะครับ ต่อได้ 3 ครั้งก็ 90 ปีนะฮะนี่คือธุรกิจสัมปทานโรงไฟฟ้านะครับ ซึ่งโรงไฟฟ้าเนี่ยมันก็มีทั้งโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำนะครับ พลังงานลม พลังงานแสงอาทิตย์นะฮะ ซึ่งเราก็จะเริ่มจากพลังงานน้ำนะไฮโดรนะครับ แล้วก็โซล่านะครับ2โปรเจกต์นี้ก่อนนะส่วนพลังงานลมเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เอาไฟฟ้าพลังงานน้ำกับพลังงานแสงอาทิตย์ก่อนนะครับ2โปรเจกต์นี้รวมถึงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวควบคู่ไปนะครับ แค่นี้โปรเจกต์เดียวก็นะอย่างที่ผมบอกนะครับ เราก็ไม่ต้องไปอะไรเยอะแยะนะครับ ปีละ1โปรเจกต์นี้ก็ถือว่าเก่งแล้วนะครับนะนี่คือการพัฒนาโครงการการทำสัมปทานนะครับคุณลองคิดตามนะครับ คิดดูให้ดีนะครับ มันจะมีธุรกิจอะไรที่คุณลงทุนครั้งเดียวแล้ว สามารถเก็บเงินกินได้ทั้งชาตินะ คุณคิดดูให้ดีนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เราก็ยินดีให้คำแนะนำให้คำปรึกษาในการพัฒนาโครงการสัมปทานนะครับ ตั้งแต่เขียนฟีดเข้าไปสำรวจออกแบบนะครับ หาที่ดินจัดหาที่ดินนะครับ พัฒนาโครงการก่อสร้างให้นะครับเบ็ดเสร็จนะนักลงทุนก็ลงทุนอย่างเดียวนะครับ หรือคุณจะทำเองก็ได้นะครับ เราก็ไม่ว่ากันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าถือว่าโน้ตฮาวที่ผมแชร์ลงไปนะครับ ใน YouTube นี้นะครับ ถ้ามันมีประโยชน์คุณก็เก็บไปใช้ได้เลยนะครับ เอาไปทำโครงการของตัวคุณเองได้เลยนะฮะถ้ามีประโยชน์นะครับ โอเค แต่ถ้าต้องการที่ปรึกษามืออาชีพนะครับนักพัฒนาโครงการมืออาชีพก็ยินดีต้อนรับนะครับ thaiangelinvestor.com นะครับ เปิดตลอด 24 ชั่วโมงนะครับในช่วงโควิดนะฮะเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เรียกว่า work from home นะครับ เราก็ส่งข้อมูลเอกสารออนไลน์นะครับ ติดต่อประสานงานกันนะครับ ประชุม Zoom Meeting นะครับในเรื่องของการเจรจาธุรกิจการค้าระหว่างประเทศนะฮะ ช่วงนี้ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิดนะครับ แล้วก็เตรียมงานเตรียมข้อมูลอะไรต่างๆ นานากันนะครับ ถ้านะครับอยากได้คำแนะนำปรึกษาเพิ่มเติมก็สามารถที่จะ inbox มาได้นะครับ ที่ Line ID นะครับถาวรอินจิเนียร์นะครับ ผมก็ยินดีให้คำแนะนำนะครับสำหรับนักลงทุนนักพัฒนาโครงการนะครับที่อยากมีโครงการโรงไฟฟ้าของตัวเองนะครับ สักโรงหนึ่งนะครับ ชาติหนึ่งมีแค่โรงเดียวก็พอแล้วนะฮะไม่ต้องเยอะนะครับ step by step นะครับ โอเค สวัสดีครับ เดี๋ยวพบกันนะฮะ
ตามหา ความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไหร่ มันจะไปจบที่ตรงไหน แต่จะยังไงก็ต้องไป ให้ถึง ที่สุดถ้ามันจะไม่คุ้ม แต่มันก็ดีที่อย่างน้อย
คลิปนี้จะมาพูดถึงความมั่งคั่งของธุรกิจสัมปทานโรงไฟฟ้านะครับ ว่าทำไมเขามั่งคั่งร่ำรวย เร็วขึ้นอย่างไรนะครับ เนื่องจากว่าธุรกิจสัมปทานโรงไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นสัมปทานระยะยาวนะ มีอายุสัมปทาน 25 ปี 30 ปี 90 ปีก็ว่าไปนะครับ ดังนั้นวิธีการคำนวณความมั่งคั่งของโปรเจกต์นี้ก็คือ สมมุติว่ามีรายรับจากการขายไฟนะครับ ปีละ 3 ล้านดอลลาร์เนี่ย แสดงว่าสัมปทาน 30 ปีเราก็คูณเข้าไปเลยนะครับ 30 ปีก็ 90 ล้านดอลลาร์นะนี่คือความมั่งคั่งนะ ยังไม่รวมพื้นที่ที่ดินนะ ความมั่งคั่งจากที่ดินที่มันเพิ่มมูลค่าขึ้นไป ยังไม่รวมความมั่งคั่งจากการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวในรอบ เขื่อน รอบโรงไฟฟ้าต่างๆนะครับ นี่คือ สาเหตุว่าทำไมธุรกิจสัมปทานโรงไฟฟ้า ทำโปรเจกต์เดียวแล้วมั่งคั่งนะครับ สนใจก็ thaiangelinvestor.com นะครับ ยินดีต้อนรับทุกคน